สวัสดีครับนิสสันตลาดไทย Channel ยินดีให้บริการลูกค้าทุกท่านนะครับ ผมตั๋นนิสสันนะครับ ประจำอยู่ที่สาขาสยามนิสสันทวีทรัพย์สาขาตลาดไทนะครับ ลูกค้าท่านใดที่สนใจเข้ามาชมรถ มาดูรถก็แวะเข้ามาสอบถามได้ที่ โชว์รูมได้เลยนะครับ หรือโทรติดต่อเข้ามาที่ 0990956444 ได้เลยนะครับ ยินดีให้บริการครับ ครับ วันนี้เราพามาชมโปรแคมเปญดีของเจ้าตัว Navara Pro 2X นะครับ คันที่จอดโชว์อยู่บนโชว์รูมนี้จะเป็นคันสีแดงนะครับ Navara Pro 2X นั้นราคาอยู่ที่ 999,000 บาทนะครับ จะมาพร้อมเครื่องบล็อกใหม่ 2,300 cc twin turbo เกียร์อัตโนมัติ 7 สปีดนะครับ แรงม้าสูงสุดอยู่ที่ 190 แรงม้านะครับ มาให้ครบหมดอุปกรณ์อำนวยความสะดวก อุปกรณ์ความปลอดภัย ไม่ว่าจะเป็น เซ็นเซอร์ตรวจจับวัตถุด้านหน้า ช่วยเตือนการชนด้านหน้า ช่วยเบรกฉุกเฉินนะครับ มีตัวกล้องรอบคันนะครับ อันนี้มีมาให้ครบสำหรับโปรดีแคมเปญเด็ดของเจ้า Navara Pro 2X แคมเปญของเราอยู่ที่ดาว 49,900 บาทนะครับ ผ่อนนาน 84 งวดจะตกอยู่ประมาณ 14,000 นิดๆนะครับ อันนี้โปรแคมเปญของ Navara Pro 2X นะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจก็สอบถามเข้ามาทางช่องทางได้เลยนะครับ ติดต่อเข้ามาที่เบอร์ 0 0 9 9 0 9 5 6 4 4 4 นะครับ หรือสอบถามเข้ามาทาง inbox นะฮะ inbox เข้ามาสอบถามได้เลยนะครับ ผมตั๋นนิสสันทวีทรัพย์สาขาตลาดไทยินดีให้บริการนะครับ โทรติดต่อเข้ามาสอบถามได้ ไม่ว่าจะสนใจรุ่นไหนเป็นรถเก๋งอเมร่าหรือจะเป็น รถอเนกประสงค์เทอร่าก็ติดต่อเข้ามาสอบถามแคมเปญก่อนได้นะครับ ขอบคุณครับ